เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ ทำให้ดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน ถือว่าเราทำได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ
KK 116ค่ะ KK 127ค่ะ KK 127 KK 123ค่ะ KK 123 KK 166ค่ะ KK 166
ครับอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกภูมิใจนะครับ แล้วก็ ชื่นชมในความสามารถของทุกๆคนนะครับ ทั้งในด้านของเทคนิค ในด้านของความเข้าใจเกมนะครับ แล้วก็เรื่องของการพัฒนาในขณะที่เรา แค่วันเดียวเนี่ยเห็นตั้งแต่ช่วงเช้าจนกระทั่งถึงช่วงบ่ายเนี่ยเราพัฒนาไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่า เกมสอนให้เรา เร็วขึ้น เกมสอนให้เราคิด ได้เก่งขึ้นนะครับ ก็ ขอให้ทุกคน เรียนรู้แล้วก็พัฒนาไปพร้อมๆกันนะครับ ที่สำคัญอย่างที่ผมเคยบอกว่าเวลาเล่นเกมแล้วเนี่ยเราไม่ใช่เป็นแค่ตัวเราเองคนเดียวนะครับ เรายังมีเพื่อนอีก 21 คนนะที่ เป็นเหมือนในกลุ่มในสังคมของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องมีสปิริตนะครับ แล้วก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ ฟุตบอล เป็นการพัฒนาในด้านของประสิทธิภาพของตัวเราเองนะครับ พัฒนาในด้านของการเรียนรู้แล้วก็การตอบสนองอย่างรวดเร็วนะครับ ส่วนสมรรถภาพเนี่ยทำให้เสริมในด้านของความ ทนทานความแข็งแรง แล้วก็ความเร็วให้เรานำเทคนิค ให้เรานำแท็กติกที่เราเข้าใจเนี่ยมาใช้ในเกม แล้วก็เอาตัวรอดในเกมได้อย่างดีนะครับ หลายๆคนมีทัศนคติในการเล่นที่ดีนะครับ แล้วก็มี เรียกว่าเทคนิคนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะเทคนิคเฉพาะตัวเนี่ยหลายคนดีมากเลยนะครับ ทั้งน้องเด็กๆผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายเนี่ยนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็เตรียม จะก้าวไปเป็น ผู้เล่นสำหรับสโมสรนะถ้า 15 ปีเนี่ย แล้วเราไปฝึกกับสโมสรได้เนี่ย 16 ปีเราก็สามารถที่จะเซ็นสัญญากับสโมสรได้นะครับ ก็ ขอให้ไปถึงจุดไปถึงเป้าหมายนะครับที่เราตั้งใจไว้นะครับ ส่วนน้องๆผู้หญิงก็พยายามพัฒนานะครับ หลายๆคนมีความสามารถดีนะครับ อายุยังน้อยๆนะครับ ตอนนี้เราต้องการบุคลากรทางด้านของฟุตบอลเยอะๆนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าทิ้งนะครับ ทั้งในด้านของการเล่นและก็การเรียนขอบคุณครับ เพราะว่าวินัยเป็นหนึ่งองค์ประกอบหลักที่เกี่ยวข้องกับความคิด attitude ของเขาหรือว่า mentality ของเขา ซึ่ง วัยรุ่นหรือว่าวัย 15-16 ปีนะครับเป็นช่วงที่เสี่ยงต่อ
นายพีรนันท์บัวไข
นักฟุตบอลหลายๆ คนที่มีความสามารถตั้งแต่วัยเด็กแล้วจะหายไปในช่วงนี้ แต่ถ้าเขาได้สิ่งแวดล้อมที่ดีได้รับการปลูกฝังที่ดี และมีวินัยในตนเอง ผมคิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จ